วัดเขาตะแบกจังหวัดชลบุรีไม่ได้มีดีแค่สะพานกระจกที่สวยงามและโด่งดังนะครับแต่ยังให้โชคลาภแก่ทุกคนที่มาวัดนี้ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ได้เลขกลับไปถูก2ตัวตรงเลยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่วัดเขาตะแบกจังหวัดชลบุรีกันนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาขอโชคขอลาภที่วัดนี้กันนะครับผม ก่อนที่เราจะมาวัดนี้นะครับเราก็ได้ยินชื่อเสียงที่โด่งดังของวัดนี้มาบ้างแล้วนะครับซึ่งไฮไลท์ของที่วัดนี้นะครับก็น่าจะเป็นสะพานกระจกที่สูงมากๆและสวยมากๆเลยนะครับนอกจากสะพานกระจกแล้วนะครับก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวต่อไปนี้จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศและจุดไฮไลท์ต่างๆของทางวัดกันนะครับ ที่บริเวณลานจอดรถของทางวัดก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับวันนี้เรามากันช่วงเช้าของวันหยุดด้วยนะครับคนและรถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับสายๆก็อาจจะมีคนเยอะขึ้นก็ได้นะครับ ที่วัดเขาตะแบกจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแต่คนที่มาครั้งแรกก็ไม่ต้องกลัวหลงนะครับเพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกทางตลอดทางเดินของทางวัดเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับเราจะขอพาเพื่อนๆไปที่ฝั่งซ้ายนี้ก่อนนะครับซึ่งฝั่งซ้ายนี้ก็จะมีหอพระหรือหอไตรนะครับผมซึ่งจะประดิษฐานหลวงพ่อโสธรองค์จำลองอยู่นะครับเดี๋ยวเราแวะไปชมความสวยงามของหอพระนี้นะครับแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรกันนะครับ หลังจากกราบไหว้ขอพรกันเสร็จแล้วนะครับที่บริเวณนี้ก็จะมีให้เราเสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกล่องให้เราลุ้นเลขนำโชคด้วยนะครับผมจะมีกล่องอยู่2แบบด้วยกันนะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับผม หลังจากได้เลขมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ในวัดก็จะมีแผงลอตเตอรี่อยู่หลายแผงด้วยกันเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีเลขที่เราเสี่ยงกันมาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปหากันนะครับเพื่อนๆ งวดนี้เราก็ได้โชคลาภมากันเบาๆ2ตัวตรงเลยนะครับผม และด้านฝั่งซ้ายของหอพระหลวงพ่อโสธรเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีลานโล่งๆตรงนี้ด้วยนะครับ ลานนี้ก็สามารถนำรถเข้ามาจอดได้เหมือนกันนะครับผม และด้านหน้าเราตอนนี้ก็จะเป็นอุโบสถของทางวัดนะครับ ซึ่งวันนี้จะไม่เปิดให้เข้าชมนะครับผม จะเปิดให้เข้าชมเฉพาะแค่วันพระเท่านั้นนะครับ และทางฝั่งทิศใต้ของอุโบสถนะครับ หรือบริเวณใกล้ๆกับแผงลอตเตอรี่ก็จะมีป้ายบอกทางไปสะพานกระจกด้วยครับผม เดี๋ยวเราเดินไปตามป้ายกันเลยนะครับ พอเดินตรงเข้ามาก็จะเห็นเป็นโดมหลังคาสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งภายในโดมนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้าของทางวัดนั่นเองครับ ก็จะมีทั้งร้านกาแฟมีร้านขายของต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรขายบ้างครับ
อธิษฐานขอพรค่ะ เช่นว่าสีแดงบุญวาสนาโชคลาภมากมายทุกสิ่งทุกอย่างสมดังความปรารถนา
และทางฝั่งปลายสุดของโดมนี้นะครับ ก็จะมีทางให้ไปปิดทองหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ แวะปิดทองหลวงพ่อโสธรกันเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปภายในวัดกันต่อนะครับ โดยระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ นอกจากป้ายบอกทางแล้วนะครับ ก็ยังมีป้ายบอกกฎระเบียบของทางวัดด้วยนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆหรือนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ได้อ่านก่อนที่จะเข้าไปในสะพานกระจกกันนะครับ ซุ้มดอกไม้สีแดงนี้ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินลอดซุ้มนี้เข้าไปกันเลยนะครับ ภายในก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะครับ แวะถ่ายรูปกันก่อนได้นะครับเพื่อนๆ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของทางวัดนะครับ เขาจะเป็นสะพานปูนทอดยาวไปยังภูเขาฝั่งนู้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเดินเล่นชมวิวบนสะพานกันนะครับเพื่อนๆ พอเราเดินมาถึงปลายสะพานนะครับ ก็จะมีทางแยก2ฝั่งด้วยกันนะครับผม ฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางเดินไปสะพานกระจกนะครับ ส่วนถ้าเดินขึ้นบันไดก็จะเป็นทางขึ้นไปมณฑปบนภูเขานะครับผม ซึ่งเพื่อนๆจะเดินไปทางไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งก็จะเดินบรรจบเข้ามาหากันนั่นเองครับ แต่เราเลือกที่จะเดินไปทางฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าเราอยากเดินชมบรรยากาศของภูเขานี้นะครับ ทางจะค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ ระหว่างทางเขาก็เลยมีเก้าอี้ให้เรานั่งพักด้วยนะครับผม มาถึงบริเวณนี้ก็ค่อนข้างชันเลยนะครับ คนที่เป็นโรคหอบหรือโรคหัวใจก็ไม่แนะนำเลยนะครับ ขนาดพวกเราร่างกายแข็งแรงยังเหนื่อยเลยครับเพื่อนๆ พอเดินมาสักพักนะครับ ก็เหมือนจะมีโดมสีเขียวอยู่ด้านหน้าเราด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายมือเรานี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับผม โดมนี้นะครับก็เหมือนจะเป็นที่ให้เรานั่งพักเหนื่อยนะครับ ซึ่งอยากบอกว่าเดินมาถึงตรงนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ นั่งพักสักหน่อยก็ดีครับ และทางฝั่งนี้ก็จะมีบันไดขึ้นไปมณฑปเหมือนกันนะครับ นั่งพักเหนื่อยกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาถึงมณฑปบนยอดภูเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในแล้วไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรกันนะครับ และบริเวณรอบๆของมณฑปนะครับ ก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งเล่นนั่งพักเหนื่อยด้วยนะครับ และเราก็สามารถเดินมาชมวิวบริเวณนี้ได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารั้วเขายังสร้างไม่เสร็จดีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบันไดลงไปยังสะพานกระจกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงไปกันเลยดีกว่าครับ แล้วเราก็เดินมาถึงทางเข้าสะพานกระจกแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปนะครับเราต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะครับเพื่อนๆซึ่งค่าตั๋วนะครับก็จะคนละ40 บาทครับไปแวะซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ตรงบริเวณที่ขายตั๋วนะครับก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับจะซื้อน้ำหรือซื้อขนมมานั่งพักกินก่อนก็ได้นะครับ และฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำด้วยนะครับผม ก่อนจะเข้าไปในสะพานกระจกหรือสกายวอล์กนะครับก็อ่านกฎระเบียบทบทวนกันสักนิดนะครับ ที่สำคัญนะครับเราต้องใส่ถุงเท้าที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ก่อนที่จะเข้าไปในสะพานกระจกนะครับ ใส่ถุงเท้าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สะพานกระจกจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเดินมาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับเราต้องถอดถุงเท้าคืนทางวัดเขาด้วยนะครับ ถอดถุงเท้าเสร็จแล้วนะครับก็เดินเข้าประตูนี้ได้เลยนะครับ พอเข้ามานะครับก็จะมีป้ายเขียนว่ากำลังก่อสร้างอยู่ด้วยนะครับแสดงว่าจุดนี้เราเข้าไปต้องเดินระวังนิดนึงนะครับเพื่อนๆ หลังจากเดินเข้ามานะครับภายในก็จะมีหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่อยู่ด้วยนะครับผม แต่ก็เหมือนยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับเดี๋ยวเราจะรีบเก็บภาพแล้วก็รีบเดินออกจากตรงนี้ดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนและขวางการทำงานของช่างด้วยนะครับ และด้านขวามือเรานี้ก็จะเป็นบันไดทางลงและทางออกนะครับเดี๋ยวเราลงบันไดไปกันเลยดีกว่านะครับแต่ระหว่างลงก็มีช่างทำงานอยู่ด้วยนะครับผมต้องระวังนิดนึงนะครับด้านล่างของบันไดนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับผมเดี๋ยวไปดูร้านค้ากันนะครับว่าจะมีอะไรขายบ้างครับเพื่อนๆอยากบอกว่าแม่ค้าฝั่งนี้นะครับใจดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ
น้ำมะพร้าวมีนะจ๊ะโอนได้นะพี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวส้มตำด้านในนะจ๊ะได้1 กิโลนะ นี่ไงแม่นี่ไงแม่ครัว
แม่ครัว
เจ้าลายอ่ะ
พี่คนที่สดๆเลยจ้า
ยี่ห้อนี้เป็นน้ำอ้อยแท้เลยนะคะ เจ้าใหญ่ในชลบุรีเลย เป็นน้ำอ้อยแท้ไม่มีการผสมน้ำเชื่อมน้ำตาลที่100%
พี่ยังกินไม่ไหวแล้วล่ะแต่หนูชิมแล้วอร่อย
มีขนมจีบซาลาเปาด้วยนะพี่แบบอร่อยด้วย สแกนทางนี้นะจ๊ะพี่
หลังจากที่พักคุยกับแม่ค้าที่ใจดีแล้วก็พักดื่มน้ำให้ร่างกายสดชื่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเดินลงเขากันเลยนะครับเพื่อนๆ และตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างของสะพานปูนที่เราเดินผ่านมาตอนแรกนั่นเองครับ เดินต่อไปสักพักนะครับก็จะมีจุดให้ทำบุญหล่อกระถางธูปด้วยนะครับเพื่อนๆแวะทำบุญกันนะครับ และภายในวัดก็ยังมีร้านอาหารอยู่ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับแต่อยากบอกว่าอาหารถูกแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ ที่ร้านก็จะมีน้ำดื่มขายด้วยนะครับก็จะมีเป็นน้ำเปล่าแล้วก็น้ำอัดลมทั่วไปนะครับส่วนเมนูนะครับก็จะมีทั้งอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งแล้วก็กับข้าวนะครับผมราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ และในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูวิดีโอของเราจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ต้องรบกวนให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปด้วยอาหารที่น่าทานของทางร้านนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ